คุณเชื่อไหมครับ ว่าเพียงแค่คำพูดก็สามารถแรงกว่าขีปนาวุธ เมื่อการฝึกบินธรรมดาระหว่างไทยกับมาเลเซีย กลับจุดไฟให้ชาวอินโดนีเซียออกมาเหน็บแรง นี่ไม่ใช่แค่การแซว แต่คือสัญญาณของสงครามคำพูดที่อาจลากทั้งอาเซียนเข้าสู่สนามแข่งศักดิ์ศรี คำถามคือ ไทยซึ่งเป็นเจ้าบ้านกำลังได้เปรียบ หรือจริงๆแล้วเรากำลังตกอยู่ในเกมที่อันตรายกว่าที่คิด ติดตามให้จบแล้วคุณจะเข้าใจว่าน่านฟ้าอาเซียนไม่ใช่ที่ว่างเปล่า แต่มันคือเวทีของการต่อสู้ที่ซ่อนอยู่ในทุกคำพูด
น่านฟ้ากลายเป็นเวที คุณเคยคิดไหมครับว่าน่านฟ้าไม่ใช่แค่ท้องฟ้าที่ว่างเปล่า แต่คือเวทีที่แต่ละประเทศเอาไว้โชว์ศักดิ์ศรีและความแข็งแกร่งของกองทัพ ใช่ครับ การซ้อมรบที่เราเห็นมันไม่ใช่แค่การบินผ่านไปมา แต่มันคือการประกาศต่อทั้งโลกว่านี่คือพลังของเรา ล่าสุดมีการซ้อมร่วมหรือฝึกบินระหว่างไทยกับมาเลเซีย ฟังดูเหมือนกิจกรรมปกติใช่ไหมครับ แต่สิ่งที่ไม่ปกติคือเสียงสะท้อนจากเพื่อนบ้านประเทศอินโดนีเซีย ชาวเน็ตอินโดเข้ามาคอมเมนต์อย่างดุเดือด บางข้อความถึงกับบอกว่า นักบินมาเลเซียยังไม่ทันได้ครบเครื่องบินก็ตกซะแล้ว คำพูดเพียงไม่กี่ประโยคทำไมถึงสะเทือนทั้งโซเชียล นี่แหละครับ จุดเริ่มต้นของสงครามคำพูดที่บางครั้งร้อนแรงกว่าขีปนาวุธ เสียงหัวเราะ หรือการดูถูก ลองจินตนาการตามผมนะครับ คุณเป็นนักบิน คุณผ่านการฝึกมานับพันชั่วโมง คุณเสี่ยงชีวิตขึ้นไปบนท้องฟ้า แต่กลับมีใครบางคนบอกว่า คุณยังไม่ทันทำอะไรก็ล้มเหลวแล้ว มันไม่ใช่แค่คำพูดลอยๆ มันคือการทิ่มแทงศักดิ์ศรีครับ แล้วสิ่งนี้มันสะท้อนอะไรบางอย่างที่ลึกกว่าการแซะกันธรรมดา มาเลเซียกับอินโดนีเซียศัตรูคู่ขนาน จริงๆแล้วการแซะครั้งนี้ไม่ใช่ครั้งแรก อินโดนีเซียกับมาเลเซียมีประวัติความขัดแย้งยาวนาน ทั้งเรื่องดินแดน กีฬา ไปจนถึงวัฒนธรรม คุณอาจเคยเห็นข่าวเพลง ปรากฏการณ์ หรือแม้กระทั่งการแข่งซีเกมส์ที่แฟนๆ อินโดกับมาเลเซียปะทะกันด้วยคำพูด แต่ครั้งนี้มันต่างออกไป เพราะเวทีที่ใช้ไม่ใช่สนามบอล ไม่ใช่โซเชียลเพลง แต่เป็นกองทัพอากาศ เมื่อศักดิ์ศรีชาติเข้ามาเกี่ยว การเหน็บแนมจึงกลายเป็นระเบิดลูกเล็กๆ ที่พร้อมจุดไฟใหญ่ได้ทุกเมื่อ ไทยล่ะครับ ผู้ถือกุญแจเวที เราไม่ได้เป็นคู่ขัดแย้งโดยตรง แต่เรากลับเป็นเวทีที่สองชาตินี้มาแสดงบทบาท กองทัพไทยกลายเป็นตัวกลาง เหมือนผู้จัดงานที่เปิดพื้นที่ให้แขกมาโชว์ แล้วอย่าลืมครับ ทุกครั้งที่ประเทศหนึ่งได้แสดงความแข็งแกร่ง อีกประเทศก็จะรู้สึกถูกท้าทายโดยอัตโนมัติ นี่แหละครับ คือความซับซ้อนของภูมิรัฐศาสตร์ แม้เราจะไม่ได้พูดอะไรเลย แต่การที่เราอยู่ตรงกลางก็ทำให้เรามีบทบาทสำคัญในเกมนี้ คำถามที่ต้องคิด คุณอาจจะถามว่าทำไมเรื่องเล็กๆ อย่างการแซะกันบนโลกออนไลน์ถึงสำคัญนัก คำตอบก็คือในโลกยุคนี้ความเห็นออนไลน์ไม่ได้หยุดอยู่แค่หน้าจอ มันสามารถปลุกเร้าอารมณ์ชาตินิยม มันสามารถทำให้รัฐบาลกดดันต้องแสดงท่าที แล้วบางครั้งมันอาจลากเราเข้าไปในเกมการเมืองระหว่างประเทศที่ซับซ้อนเกินกว่าที่คิด คำพูดเพียงไม่กี่ประโยคทำไมถึงกลายเป็นไฟลุกลามไปทั้งภูมิภาค ตอนนี้เรายังเห็นแค่การเหน็บแนมในโลกออนไลน์ แต่ถ้าวันหนึ่งคำพูดเหล่านี้กลายเป็นแรงผลักดันให้เกิดการแข่งขันทางทหารจริงๆขึ้นมา อาเซียนจะยังคงเป็นเวทีแห่งความร่วมมือ หรือจะกลายเป็นสนามแข่งศักดิ์ศรี
คำพูดแรงกว่าขีปนาวุธ คุณเชื่อไหมครับว่าในบางครั้งคำพูดหนึ่งประโยคอาจสร้างแรงสั่นสะเทือนได้ไม่ต่างจากการยิงขีปนาวุธ เสียงหัวเราะเสียงเหน็บแนมอาจฟังดูเล็กน้อย แต่สำหรับประเทศที่มีประวัติขัดแย้งยาวนานมันคือการเปิดแผลเก่าอีกครั้ง อินโดนีเซีย vs มาเลเซีย ศัตรูคู่ขนาน อินโดนีเซียกับมาเลเซียสองประเทศที่พูดภาษาใกล้เคียงกันมีวัฒนธรรมคล้ายกัน แต่กลับแข่งขันกันแทบทุกเวที กีฬาศิลปะดนตรีไปจนถึงการเมือง ลองย้อนดูประวัติศาสตร์สิครับตั้งแต่สมัยคอนฟรอนเตซีช่วงทศวรรษ 1960 ที่อินโดนีเซียต่อต้านการก่อตั้งมาเลเซียจนถึงปัจจุบันความเป็นคู่แข่งก็ยังไม่เคยจางหาย ชาวอินโดจำนวนไม่น้อยมองว่ามาเลเซียขโมยมรดกทางวัฒนธรรมของตน ในขณะเดียวกันชาวมาเลเซียก็มองว่าคนอินโดดูถูกประเทศตนอยู่เสมอ นี่คือความสัมพันธ์ที่ซ่อนแรงกดดัน ยิ้มต่อหน้าแต่ข้างในเต็มไปด้วยไฟ คำแสะที่กลายเป็นระเบิด เมื่อมีข่าวนักบินมาเลเซียไปฝึกบินกับไทย ชาวเน็ตอินโดบางคนคอมเมนต์ว่า ยังไม่ทันขึ้นครบเครื่องก็ตกซะแล้ว ฟังดูเหมือนแค่คำแซวใช่ไหมครับ แต่ในโลกออนไลน์คำพูดนี้ถูกแชร์ถูกขยายจนกลายเป็นเหมือนระเบิดทางอารมณ์ คุณลองคิดตามนะครับสำหรับประชาชนทั่วไปมันคือความสะใจเล็กๆแต่สำหรับนักบินสำหรับกองทัพมันคือการดูถูกศักดิ์ศรี คำพูดที่เหมือนเล่นๆอาจสร้างบาดแผลลึกกว่าที่ใครจะคิด สนามกีฬาสู่สนามรบ ถ้าใครตามข่าวกีฬาซีเกมส์หรือบอลอาเซียนคงรู้ดีว่าแฟนบอลอินโดมาเลปะทะกันบ่อยครั้ง แต่สิ่งที่น่ากลัวคือ ตอนนี้สนามที่ใช้ไม่ใช่สนามกีฬาอีกต่อไปแต่มันคือน่านฟ้า เมื่อการแข่งกันยกระดับจากฟุตบอลไปสู่เครื่องบินรบ คุณว่าความตึงเครียดจะเพิ่มขึ้นแค่ไหน จิตวิทยาแห่งการเปรียบเทียบ มนุษย์เรามักไม่ชอบการถูกเปรียบเทียบ โดยเฉพาะเรื่องศักดิ์ศรีชาติ และยิ่งเป็นกองทัพซึ่งเกี่ยวพันกับเกียรติยศ และความมั่นคง ยิ่งทำให้คำพูดเล็กๆมีพลังมหาศาล ถ้าผมบอกคุณว่าเขาเก่งกว่า คุณอาจแค่ไม่พอใจ แต่ถ้าผมบอกว่าคุณยังไม่ทันเริ่มก็แพ้ซะแล้ว นั่นคือการเหยียบย่ำความภาคภูมิใจตั้งแต่ต้น และนี่แหละครับ ที่ทำให้คอมเมนต์เล็กๆของชาวอินโดกลายเป็นไฟลามไปทั้งภูมิภาค เมื่อโซเชียลคือเวทีใหม่ ในอดีตการแข่งกันของประเทศวัดกันด้วยจำนวนเครื่องบินรบ รถถังหรือกองทัพ ถ้าปัจจุบันเวทีอีกแห่งที่ทรงพลังไม่แพ้กันคือโซเชียลมีเดีย มันคือสนามรบของความคิดเห็น และในสนามนี้ อินโดนีเซียมีกำลังพลมหาศาล เพราะประชากรมากที่สุดในอาเซียน คุณลองคิดนะครับ ถ้าชาวเน็ตหลายล้านพร้อมใจกันกดแชร์ กดคอมเมนต์ถล่มประเทศเพื่อนบ้าน ผลกระทบมันอาจหนักกว่าการซ้อมรบเสียอีก คำถามที่น่าคิด และคุณล่ะครับ คิดว่าคำพูดออนไลน์มีอิทธิพลแค่ไหน มันเป็นเพียงเสียงลมพัดผ่านที่ไม่ต้องใส่ใจ หรือจริงๆแล้วมันคือแรงกดดันที่สามารถเปลี่ยนนโยบายของรัฐบาลได้ ในตอนนี้เราเห็นแล้วว่าคำพูดหนึ่งประโยคอาจแรงกว่าขีปนาวุธ แต่น่าสนใจกว่านั้นก็คือ ถ้าเกมการเหน็บแนมนี้ถูกยกระดับไปสู่การเคลื่อนไหวเชิงทหารจริงๆ ใครจะได้เปรียบ แล้วไทยซึ่งถูกวางเป็นเวทีจะเลือกเล่นบทบาทใด ติดตามต่อในไทยอยู่ตรงไหนในเกมนี้ ที่จะเปิดมุมมองใหม่ว่า ความเงียบของไทยอาจไม่ใช่การไม่เล่นเกม แต่คือการวางหมากที่ฉลาดที่สุด
ไทยอยู่ตรงไหนในเกมนี้ ในเกมการเมืองระหว่างประเทศไม่ใช่ทุกครั้งที่ผู้ชนะคือคนที่เสียงดังที่สุด บางครั้งคนที่เงียบที่สุดต่างหากคือคนที่ถือไพ่สำคัญที่สุด เมื่ออินโดนีเซียกับมาเลเซียแข่งขันกันด้วยศักดิ์ศรีและคำพูด คำถามใหญ่ที่หลายคนอาจยังไม่ได้ถามคือ แล้วไทยล่ะ อยู่ตรงไหนในเกมนี้ ไทยผู้จัดเวที การฝึกบินร่วมที่เกิดขึ้นไม่ได้จัดขึ้นในอินโดนีเซีย ไม่ได้จัดขึ้นในมาเลเซีย แต่มันเกิดขึ้นในไทย นั่นหมายความว่ากองทัพอากาศไทยไม่ได้เป็นเพียงผู้เข้าร่วม แต่เป็นเจ้าบ้าน ลองคิดภาพตามนะครับ คุณเปิดบ้านเชิญแขกสองคนที่ไม่ค่อยถูกกันมานั่งโต๊ะเดียวกัน คุณไม่ได้พูดอะไร แต่คุณคือศูนย์กลางของบรรยากาศทั้งหมด นี่คือบทบาทที่ไทยกำลังเล่นอยู่ในภูมิภาค นั่นคือผู้เป็นเวทีให้คนอื่นมาแสดงบทบาท ความเงียบที่ทรงพลัง ไทยไม่ได้ตอบโต้คำแซะของอินโดนีเซีย ไทยก็ไม่ได้ออกมาปกป้องมาเลเซียอย่างชัดเจน หลายคนอาจมองว่านั่นคือการไม่เอาฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง แต่ถ้ามองลึกกว่านั้น มันคือการรักษาสมดุล เพราะเมื่อคุณเป็นเจ้าบ้าน คุณย่อมไม่อยากให้ใครรู้สึกว่าคุณเข้าข้างอีกฝ่าย ความเงียบของไทยจึงไม่ใช่การยอมแพ้ แต่คือการเก็บแต้มเชิงกลยุทธ์ ศิลปะแห่งการวางตัว ภูมิรัฐศาสตร์เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ไม่ต่างจากหมากรุก ประเทศใหญ่พยายามจะดึงประเทศเล็กไปอยู่ฝ่ายตน แต่ไทยเลือกเดินเกมแบบไม่ให้ใครอ่านออกง่ายๆ คุณอาจจำได้ว่าไทยมักถูกมองว่าเป็นเพื่อนกับทุกคน ศัตรูกับไม่มีใคร นี่แหละครับ คือศิลปะการวางตัวที่ทำให้ไทยอยู่รอดได้ท่ามกลางการเปลี่ยนแปลงของภูมิภาคมานานหลายทศวรรษ และอย่าลืมนะครับ ไทยยังเป็นประเทศที่มีกองทัพอากาศทันสมัยที่สุดแห่งหนึ่งในอาเซียน การที่มาเลเซียมาฝึกที่นี่จึงไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่มันสะท้อนว่าไทยคือศูนย์กลางการเรียนรู้ทางทหารในภูมิภาค การได้เปรียบแบบเงียบๆ สิ่งที่น่าสนใจคือ ในขณะที่อินโดนีเซียกับมาเลเซียโต้กันด้วยคำพูด ไทยกลับได้ประโยชน์เงียบๆ 1. เราได้เสริมสร้างความสัมพันธ์ทางทหารกับเพื่อนบ้าน 2. เราได้ภาพลักษณ์ในสายตาประชาคมโลกว่าเป็นประเทศที่มีบทบาทเป็นกลาง และ 3. เราได้บทเรียนเชิงยุทธศาสตร์ โดยไม่ต้องตกเป็นเป้าการเหน็บแนม ถามจริงครับ คุณคิดว่าผู้เล่นแบบไหนที่อันตรายที่สุดในเกม คนที่เสียงดังหรือคนที่เงียบแล้วเก็บข้อมูลทุกฝีก้าว ไทยในฐานะตัวกลาง ในยุคที่มหาอำนาจเข้ามาเล่นในอาเซียน ไม่ว่าจะเป็นสหรัฐหรือจีน ประเทศขนาดกลางอย่างไทยมีทางเลือกไม่กี่ทาง จะเลือกข้างใดข้างหนึ่งแล้วเสี่ยงถูกอีกฝ่ายกดดัน หรือจะวางตัวเป็นตัวกลางที่ทุกฝ่ายต้องการเข้าหา ไทยดูเหมือนเลือกแทนเส้นทางที่สอง การเป็นเจ้าบ้านจัดฝึกบินจึงไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่เป็นการส่งสัญญาณว่าใครอยากแสดงบทบาทในภูมิภาคนี้ต้องผ่านไทย คำถามที่ชวนคิด แล้วคุณล่ะครับ คิดว่ากลยุทธ์ความเงียบของไทยจะพาเราไปไกลแค่ไหน มันจะทำให้เรากลายเป็นศูนย์กลางแห่งความร่วมมือ หรือจริงๆแล้วมันคือการวางหมากรอเวลาเพื่อกลายเป็นผู้เล่นตัวจริงในอนาคต ในตอนนี้เราเห็นแล้วว่าไทยไม่ได้เป็นเพียงผู้ชม แต่คือเจ้าบ้านผู้ถือกุญแจเวที แต่คำถามต่อไปก็คือ ถ้าสงครามคำพูดระหว่างอินโดนีเซียกับมาเลเซียไม่หยุดอยู่แค่โซเชียล แล้วมันขยายกลายเป็นการแข่งขันทางทหารจริงๆ แล้วอาเซียนจะยังรักษาความสมดุลได้หรือไม่ เมื่อคำพูดอาจกลายเป็นสงครามจริง คุณคิดว่าคำพูดมันจะหยุดอยู่แค่บนหน้าจอจริงหรือ หรือว่าวันหนึ่งคำพูดเหล่านี้อาจจุดชนวนให้โลกแห่งความจริงลุกเป็นไฟ ใน3ตอนที่ผ่านมาเราได้เห็นแล้วว่าอินโดนีเซียและมาเลเซียใช้โซเชียลเป็นเวทีใหม่ในการต่อสู้ทางศักดิ์ศรี แต่คำถามใหญ่ที่เราจะมาขบคิดในตอนนี้ก็คือ จะเกิดอะไรขึ้นถ้าสงครามคำพูดค่อยๆแปรสภาพเป็นการแข่งขันทางทหารจริงๆ เมื่อคำพูดคือเชื้อเพลิง คุณอาจคิดว่าคำพูดในโลกออนไลน์ไม่มีพิษภัย แต่ลองย้อนดูประวัติศาสตร์ หลายครั้งความขัดแย้งเล็กๆ เริ่มจากคำพูดก่อนจะบานปลายเป็นการปะทะจริง เสียงหัวเราะเยาะอาจกลายเป็นแรงผลักดันให้รัฐบาลต้องโชว์แสนยานุภาพ เพราะหากไม่ตอบสนองก็อาจถูกประชาชนมองว่าอ่อนแอ นี่แหละครับ คืออันตรายของสงครามคำพูด มันไม่ได้จบในจอ แต่มันกดดันจนการเมืองต้องลงมือจริง อินโดนีเซียแรงบันดาลใจจากความภาคภูมิใจ อินโดนีเซียคือประเทศที่มีประชากรมากที่สุดในอาเซียน และกองทัพของเขากำลังลงทุนมหาศาล ทั้งเครื่องบินรบใหม่ เรือดำน้ำ และอาวุธล้ำสมัย แรงกดดันจากโซเชียลมีเดียจึงเป็นเชื้อเพลิงที่เร่งให้รัฐบาลต้องเร่งแข่งด้านการทหาร ลองคิดตามนะครับ ถ้าคนทั้งชาติถูกปลุกด้วยความคิดว่าเราเหนือกว่าเพื่อนบ้าน มันอาจไม่ใช่แค่การพูดเล่นๆอีกต่อไป แต่มันจะกลายเป็นยุทธศาสตร์ชาติ มาเลเซียไม่ยอมให้ใครดูถูก สำหรับมาเลเซียการถูกแซะว่า ยังทันขึ้นก็ร่วง คือการท้าทายศักดิ์ศรีโดยตรง แม้มาเลเซียจะมีกำลังทางทหารน้อยกว่าอินโดนีเซีย แต่เขาก็พยายามรักษาสมดุล การฝึกบินกับไทยจึงไม่ใช่แค่การแลกเปลี่ยนความรู้ แต่เป็นการส่งสัญญาณว่าเราไม่อ่อนแอ และเรามีพันธมิตรพร้อมหนุนหลัง ไทยนะครับจะได้อะไรหรืออาจต้องเสี่ยงเสียอะไรถ้าความตึงเครียดระหว่างอินโดนีเซียกับมาเลเซียยกระดับ ไทยในฐานะเจ้าบ้านอาจถูกมองเป็นผู้เล่นที่เลือกข้างโดยไม่ตั้งใจ และอย่าลืมว่าน่านฟ้าที่ใช้ซ้อมรบวันนี้อาจกลายเป็นสนามแข่งจริงในวันพรุ่งนี้ คำถามก็คือไทยพร้อมไหมถ้าสถานะจากเวทีแห่งความร่วมมือจะถูกเปลี่ยนเป็นสมรภูมิแห่งการแข่งขัน อาเซียน ความร่วมมือที่สั่นคลอน อาเซียนถูกสร้างขึ้นบนแนวคิดเรื่องของความเป็นน้ำหนึ่งเดียวกัน แต่ความจริงคือการแข่งขันระหว่างประเทศสมาชิกยังรุนแรงอยู่เสมอ ถ้าสงครามคำพูดขยายเป็นสงครามจริง อาเซียนอาจจะต้องเผชิญความท้าทายที่ใหญ่ที่สุด คือความแตกแยกภายใน บทเรียนจากโลก ถ้าเรามองไกลออกไปในประวัติศาสตร์โลก จะเห็นว่าหลายสงครามใหญ่เริ่มจากการเสียดสี การท้าทายเล็กๆ และเพราะไม่มีใครยอมถอย จึงกลายเป็นการปะทะที่ไม่มีใครควบคุมได้ นี่คือสิ่งที่อาเซียนต้องระวัง เราจะยอมให้สงครามคำพูดเป็นชนวนของไฟใหญ่ หรือเราจะหาทางหยุดมันก่อนที่จะสายเกินไป คำถามสุดท้าย แล้วคุณล่ะครับ คิดว่าอนาคตของอาเซียนจะไปทางไหน จะยังคงเป็นภูมิภาคแห่งความร่วมมือ หรือจะกลายเป็นสนามรบแห่งศักดิ์ศรีที่เต็มไปด้วยการแข่งขันไม่รู้จบ บางทีคำพูดอาจไม่ใช่แค่เสียง มันอาจเป็นกระสุนที่มองไม่เห็น และถ้าเราไม่ระวัง วันหนึ่งมันอาจดังสนั่นไปทั้งภูมิภาค นี่คือท้ายสุดของสงครามคำพูดน่านฟ้าอาเซียน ชี้ให้เราเห็นว่าแม้จะเป็นเพียงคำพูด แต่ก็อาจแรงกว่าขีปนาวุธ และอนาคตของภูมิภาคนี้ขึ้นอยู่กับว่าเราจะเลือกหยุดไฟ หรือปล่อยให้มันลุกลาม